ทาครีมไปด้วยควบคู่กับการแบบทานคอลลาเจนของ Jella ไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้รอยสิวแบบจางไวมาก เฮ้ยทุกคนรอยสิวก็คือมันแบบจางเร็วมาก สวัสดีค่ะ this is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวทดลองทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแทนแทน Jella Collagen ค่ะ ตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาก็ส่งมาให้แพรทดลองทานค่ะ แพรก็เลยไปหาอ่านข้อมูล หาอ่านรีวิวมา และปรากฏว่า เฮ้ย มันช่วยเรื่องรอยสิวได้ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักๆของแพรเลยที่เจอ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่แพรสนใจคือทางแบรนด์อ่ะเขาเคลมเลยว่าสามารถดูดซึมได้ใน 7 วัน เห็นผลลัพธ์ได้ใน 7 วันนะคะ แพรก็เลยจะลองดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ารอยสิวประมาณเนี้ย มันจะเห็นผลจริงหรือเปล่า สารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะมี L-glutathione สารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่น แล้วก็ L-theanine ค่ะ และทีนี้คือมันยังไง ก็คือว่าเขาจะช่วยบำรุงผิวเราให้นุ่มชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ลดพวกรอยต่างๆได้ แล้วก็ช่วยบำรุงพวกแบบข้อต่อบำรุงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย บำรุงเล็บ บำรุงผมให้ยาวไวขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องรอยสิวคือช่วยได้ดีมาก ก็คือเป็นปัญหาหลักที่แพรอยากจะให้เห็นผลลัพธ์มากๆที่สุดก็คือเรื่องรอยสิวด้วย เรื่องเขาก็แบบทำเรื่องนี้ได้ดีได้ปังแบบอย่างที่เขาบอกมานะ ยังไม่ได้ลอง แล้วก็ตัวนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แพรตัดสินใจว่าแบบกินได้คือเขาอะน้ำตาล 0% ซึ่งถ้าใครที่คุมน้ำตาลอยู่หรือว่าอย่างช่วงเนี้ยซึ่งเหมาะกับแพรมากเพราะว่าตอนเนี้ยแพรกำลังลดความอ้วนลดไขมันลดหุ่น คือแพรกำลังพยายามจะลีนหุ่นแล้วก็แบบจะปั้นหุ่นให้ปังนะคะ เดี๋ยวรอคลิปปั้นหุ่นของแพรด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอย่างใครที่คุมอาหารเหมือนแพรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยสามารถทานได้ปังปุริเย่เพราะว่าทานแล้วไม่อ้วนขึ้นแน่นอน เพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ ส่วนระยะเวลาที่ทดลองทานนะคะ แพรก็จะทานทั้งหมด 7 วันค่ะ เพราะว่าใน 1 กล่องเนี่ยเขามีมาทั้งหมด 7 ซอง ซึ่งก็สามารถทานได้ 7 วัน แล้วก็เขาบอกว่า 7 วันเห็นผลเลย ก็เท่ากับว่า 1 กล่องจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละเดี๋ยวหมด 1 กล่องนะคะ เราก็จะมาลองดูว่ามันเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารอยสิวตอนก่อนเริ่มทานมีประมาณนี้นะคะ นี่คือแก้มข้างนี้ นี่ แล้วก็มีสิวด้วย1เม็ด ในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ซอง จะลองทานซองแรกนะคะ โอ้ อร่อย นี่นะคะแพรจะบอกว่า สมมติว่าเวลาที่เรากิน Jella Collagen อะ กินคู่กับน้ำผลไม้อันนี้คือน้ำฝรั่งน้ำตาล 0% นะเป็นน้ำฝรั่งสกัด แท้ๆกินอย่างเงี้ยคือจะแบบฟินมากอร่อยมาก ตอนนี้นะคะก็กำลังจะนอนแล้วนี่จะโชว์ให้ดูว่าวันเนี้ยเล็บยาวแบบยาวขึ้นมากอะดูดิ หมดไปอีกหนึ่งนี่ อร่อยอร่อยจริงๆ คือแบบว่ากินเป็นขนมไปได้เลยอะ นี่และนี่ก็คือซองสุดท้ายแล้วซองที่7นะคะ มาค่ะต่อไปนะคะแพรจะสรุปให้ทุกคนฟังว่า7วันที่ผ่านมาที่แพรได้ทำการทดลองทานมาเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าก่อนที่จะดูผลลัพธ์อันนี้คือแพรจะโชว์ให้ดู นี่1กล่องมี7ซองใช่ไหมจะให้ดูว่ากินจริงๆซองที่1ซองที่2ซองที่3ซองที่4ซองที่5ซองที่6ซองที่7กินหมด7ซองจริงๆนะคะอ่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพเปรียบเทียบกันนะคะเรื่องรอยสิวว่า7วันที่แล้วกับวันนี้มันต่างกันยังไงบ้างเฮ้ยทุกคนรอยสิวก็คือมันแบบจางเร็วมากดูที่แก้มข้างนี้ก่อนข้างนี้คือแบบว่าอะตรงบริเวณตรงเนี้ย เห็นปะคือรอยสิวว่ามันจางลงเร็วมากแล้วไอ้ที่มันเป็นแบบจุดสีแดงใหญ่ๆตรงนี้คือก็แบบจางแบบโอ้ my god อีกข้างนึงเนี่ยที่ตอนแรกอะก่อนทาน7วันแพรมีรอยสิวตรงนี้ใช่ปะแล้วพอครบ7วันคือมันจางลงแบบจางลงเลยอะถึงมันอาจจะยังแบบไม่ได้หายไปเลยแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าอะมันก็แบบเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่าแบบรอยสิวอะมันจางลงจริงๆและต่อไปนะคะก็คือเล็บแพรก็จะให้ทุกคนดูว่าโอ้โห1อาทิตย์อะมันก็ยาวขึ้นแบบเร็วมากตอนนี้คือแบบเล็บยาวแล้วจากตอนแรกๆเล็บแบบยังค่อนข้างที่จะกุดอยู่เห็นปะ ส่วนผมก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรขนาดนั้นเพราะว่า1อาทิตย์หรือว่า7วันอะไรเงี้ยผมอาจจะยังไม่ได้ยาวขึ้นขนาดนั้นนะคะ วันนี้ผมสวย จริงๆอะถ้าเกิดสมมติว่ารอยสิวใช่ปะเราสามารถทาเซรั่มทาสกินแคร์ทายาอะไรมันก็จางได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าทาครีมไปด้วยควบคู่กับการแบบทานคอลลาเจนของ Jella ไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้รอยสิวแบบจางไวมากแบบอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยจะมีนัดแล้วคือสมมติว่า เวลาแต่งหน้าอะมันสามารถกลบรอยสิวได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องมากลบอะมันจะดีกว่าไหมเพราะว่าเผื่อระหว่างวันแบบรองพื้นหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแพรทานวันละ1ซองใช่ไหมจริงๆทางแบรนด์เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าทาน boost เป็นวันละ2ซอง ก็คือมันจะเห็นผลเร็วมากยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยแหละค่ะก็คือผลลัพธ์ที่แพรได้หลังจากทดลองทานนะคะ ก็ค่อนข้างแบบ จึ้งเหมือนกันนะ เอาดีๆ เรื่องราคานะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ 2 กล่อง 999 บาท จากปกติ 1,700 บาท ทุกคนก็สามารถไปตำไปซื้อมาลองกันได้นะคะ คือแพรจะบอกว่าเนี่ยแหละ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นรีวิวแพร คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็คือแบบแนะนำให้ลองซื้อมาทานกันดูนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อสามารถไปซื้อได้ที่เพจ Facebook ของเขาได้ หรือว่าทาง Shopee ก็มีนะคะ เดี๋ยวแพรจะขึ้นไว้ให้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ให้ใต้คลิปแบบละเอียดละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลย โอเคค่ะสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย